สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Life is Journey ครับวันนี้เราอยู่กันที่นี่ครับล่องเรือคลองเขาแดงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดวันนี้ผมมีเกสเพื่อนผมมาด้วยมียักษ์พาสุยครับ
สวัสดีค่ะ
กดไปติดตามได้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะวันนี้เราจะไปล่องเรือเที่ยวกันเที่ยวชุมชนกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วไปล่องเรือเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างไป
Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done?
ได้ตั๋วแล้วได้ตั๋วแล้ว เนี่ยครับก็เป็นจุดลงเรือของเรานะครับเราก็จะเช่าเรือแบบนี้นะครับลำละห้าร้อยบาทนั่งได้หกคนจะล่องไปที่คลองเขาแดงนะครับ ข้อสำคัญนะครับท่านผู้ชม เราต้องใส่ชูชีพเสมอเมื่อเราลงเรือนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรา Very good
มาค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูจระเข้กัน
ประมาณกี่นาทีได้ครับพี่ ประมาณ เย้
ตัวขนาดนี้
อะไรนะ
มีจระเข้
ตัวขนาดไหน
ตัวขนาดนี้ตัวขนาดนี้ตัวขนาดนี้
จระเข้หรืออะไร
จระเข้จริง
โอเคจระเข้ก็จระเข้ มาถึงแล้วไฮไลท์คืออะไรเพื่อน
เห็นกันหรือเปล่าข้างหลังนี่หมียักษ์แต่ข้างหลังอ่ะจระเข้ยักษ์นะ
เออแม่งเหมือนจระเข้ว่ะ
เหมือนไหม
เหมือนจระเข้ปีนเขาอ่ะใช่ป่ะ
บอกแล้ว ใช่ไหมกำลังทำท่า
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เห็นไหม
จระเข้ปีนเขา
ที่นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่คลองเขาแดง คลองเขาแดงอ่ะเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านเขาแดงเพราะว่าด้วยภูเขาอะค่ะมันอยู่ติดกับผาสีแดงสองอันก็เลยเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านว่าบ้านเขาแดงนั่นเองค่ะ
บ้านเขาแดงครับใช้เวลาล่องประมาณเท่าไหร่
ประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
เราก็จะได้เห็นจระเข้ยักษ์
แล้วเราก็จะเจอไฮไลท์ที่เป็นจระเข้ยักษ์ตรงนี้แล้วพร้อมกับบรรยากาศคลอง ที่มีป่าโกงกางตลอดเส้นทางบรรยากาศดีมาก
ถือว่าเป็นป่าโกงกางที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่แล้ว
มันยังมีความสมบูรณ์มีความเป็นธรรมชาติแล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นข้างหน้า เหมือนกับที่นี่เนี่ยเขาจะชาวบ้านเขาจะช่วยกันแบบอนุรักษ์ด้วยมีการไม่ทิ้งขยะใช้ทรัพยากรอ่ย่างถูกวิธี
ใช ใช่
ก็คือเราช่วยกันแล้วก็ดูแลรักษาแหล่งท่องเที่ยวเราก็จะได้เห็นสวยๆแบบนี้
มีนกด้วยนะ
มีนกด้วยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูมีนกตลอดสองข้างทาง
ถือว่าดีมากครับ
ชอบ
นี่แหละครับท่านผู้ชมไฮไลท์ของเราเขาแดงครับเรามาถึงแล้วก็เป็นจุดที่สุดท้ายของเรือที่เราจะวนมาถึงใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นไฮไลท์ด้วยค่ะเพราะว่าเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านแล้วก็เป็นที่มาของชื่อคลอง เขาแดงแห่งนี้นะคะ
ใช่
สังเกตดูว่ามันเป็น หน้าผาสีแดง
เวลิกูสวยมากครับ แล้วก็สองข้างทางที่เราล่องมาเนี่ยก็จะเป็นป่าโกงกางที่ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากๆ ก็อยากให้มาเที่ยวกันที่นี่ครับ เขาสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็เป็นการล่องเรือที่คลองเขาแดงนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวมายังไงครับพี่กิฟต์
สามารถปักหมุดมาได้นะคะที่ จี พี เอส เลยว่าวัดเขาแดงคลองเขาแดงสามร้อยยอดค่ะแล้วก็จะมาถึงที่นี่เลยมาถึงจอดรถสะดวกสบายแล้วก็เดินไปซื้อตั๋วขึ้นเรือข้างหลังได้เลยนะคะ
เนี่ยแหละครับ แล้วจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แถวๆนี้มีอะไรเที่ยวบ้าง
ถ้ามาแถวนี้ห้ามพลาดเลยนะคะนอกจากมาล่องเรือคลองเขาแดงแล้วสามารถปีนเขาขึ้นไปชมจุดชมวิวเขาแดงได้หรือจะไปเที่ยวชมถ้ำพญานครที่เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือว่าจะไปเที่ยวหาดหาดสามร้อยยอดหาดสามพระยา โอ้มีที่เที่ยวเยอะมากเลยค่ะพี่บอล
ต้องลองมากันนะครับ แล้วถ้าใครมาที่นี่แล้วก็อย่าลืมนะครับ คุณจะได้รูปสวยๆแบบนี้
นี
แบบนี้
่
และก็
แบบนี้
แบบนี้ครับ ต้องลองมาเที่ยวกันดูนะครับ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้ Life is Journey ไปแล้วกับมียักษ์พาสุย
อาสุย
ไปแล้วด้วยเหมือนกัน สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ เจอกัน